โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME เราก็มาอยู่กับเกม Code Geass Lost Story คลิปรีวิวตัวละครกันนะครับผมในครั้งนี้เราก็จะเอาตัวละครจาก patch Global ที่เพิ่งมาเนาะนั่นก็คือตัวละคร 3 ดาวอย่าง C2 เวอร์ชั่นแม่มดจอมขี้เกียจนั่นเองครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างที่จะมีปัญหาอยู่พอสมควรในกรณีที่ว่าใช้หุ่นตัวเอง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้หุ่นตัวเองมันก็จะตัดปัญหาออกไปได้เลย โดยตัวของ C2 เนี่ยมันจะเหมือนกับคาเรนเลยครับ คาเรน 3 ดาวที่เราทำไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ โอเค เราก็มาดู status ตัวละครกันเลยดีกว่า C2 ตัวนี้จะเป็น 3 ดาว 1 เดียวของเกมนะครับ เนื่องจากว่า C2 เนี่ยจะมีแต่ตัวละคร 4 ดาวเลย ตัวละครตัวนี้จะเป็น 3 ดาวตัวเดียวของ C2 นั่นเอง ตัวละครจะเป็นประเภท Queen หรือว่า damage การโจมตีครับ จะเน้นด้านการโจมตีระยะประชิด โดยจะมี damage อยู่ที่ 716.5% นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัพจนถึง Awaken 9 เนี่ย การกิน cost จะอยู่ที่ 13 ครับ การบล็อกจะอยู่ที่ 1 นะครับ ตัวละคร C2 เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากตัวของคาเรนในเรื่อง status โดยรวมครับ ตัวของคาเรนเนี่ย status นั้นจะเน้นไปที่การโจมตีเป็นหลักเลย damage ในการโจมตีจะสูงกว่า ความถี่ในการโจมตีต่อรอบก็จะสูงกว่าเช่นเดียวกัน การกิน cost ก็จะต่ำกว่า ในขณะที่ตัวของ C2 ตัวนี้เนี่ยตัวละครนั้นจะเน้นไปที่ค่าเลือดกับค่า defense เป็นหลักครับ ในตอนที่อัพเนี่ยจะไม่ได้เพิ่ม damage ขึ้นมาทำให้ตัวของ C2 นั้นจะเน้นไปทางการป้องกันนั่นเองครับ โอเค เราก็จะมาดูที่ตัวของ skill กันเลยดีกว่า skill แรกจะเหมือนกับคาเรนนะครับ ก็คือเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ เราโจมตีศัตรูหรือถูกศัตรูโจมตีจนถึงค่าที่กำหนดเอาไว้ หรือคือประมาณ 1,800 เราถึงจะสามารถใช้งาน skill ได้ ตัวของ skill ก็คือเพิ่ม damage การโจมตีขึ้นมา 35%เป็นระยะเวลา 17.5 วินาทีใน skill level 4 ถ้าเกิดว่าใช้งานหุ่นส่วนตัว เปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็น 40%และระยะเวลากลายเป็น 20 วินาทีครับ ก็คือ skill level 5 นั่นเอง ต่อมาก็คือ skill ที่ 2 skill ที่ 2 จะมีความแตกต่างกับตัวของคาเรน คาเรนเนี่ยจะเป็นการลด cost ตัวเอง ส่วนตัวนี้จะเป็นการเพิ่มค่าบล็อกขึ้นมาครับ ตัวของ C2 เนี่ยจะบล็อก 1 ใช่ป่ะ ถ้าเกิดว่าใช้งานตัวของ skill ก็จะกลายเป็นบล็อก 2 ครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานหุ่นส่วนตัว skill ก็จะกลายเป็นเลเวล 2 การบล็อก 1 ก็จะกลายเป็นการบล็อก 2 รวมกับ status ของตัวละครแล้วก็จะเป็นบล็อก 3 นั่นเองครับ ตัวละคร damage การโจมตีและบล็อกได้นั่นเอง ในขณะที่ตัวของคาเรนเนี่ยจะเป็น damage โจมตีจ๋าๆไปเลย แล้วตัวละครก็จะเป็นสังกัดภาคีอัศวินดำนะครับ สามารถฟอร์มตี้ภาคีได้ ต่อมาก็คือจุดอ่อนของตัวละครดีกว่า ตัวละคร C2 3 ดาวเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอันเบอร์เริ่มอยู่ก็คือหุ่นส่วนตัวนี่แหละครับ ใน patch Global อ่ะหุ่นส่วนตัวยังไม่มาก็จริงอะนะ แต่ว่า patch ญี่ปุ่นอ่ะหุ่นส่วนตัวก็คือกาเวนครับ แล้วกาเวนเนี่ยต้องเป็นการโจมตีระยะประชิดด้วย เพราะว่าตัวละครเป็นตัวโจมตีระยะประชิดนั่นเองครับ ตัวกาเวนโจมตีระยะประชิดก็คือกาเวน slash ฮาเคนแล้วกาเวน slash ฮาเคนเนี่ยแม่งมีปัญหาอันเบอร์เริ่มเลย ไม่ใช่ปัญหาแม่งเป็น status ของตัวละครเองก็คือกาเวนในตอนที่ใช้ถ้าไม่ตายจะทำการลดเลือดของตัวเองนะครับ ลดเลือดตัวเอง 3,000 เว้ยเฮ้ย ในจุดเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นตัว C2 4 ดาวที่มาพร้อมกับตัวของกาเวนอยู่แล้วอ่ะ C2 มันจะมีความสามารถในการ heal ตัวเองครับในขณะที่ C2 3 ดาวเนี่ยมันไม่มีความสามารถในการ heal เลยทำให้การใช้ท่าไม้ตายนั้นจะมีข้อจำกัดที่ว่าบางทีกดได้แค่ครั้งเดียวก็ไม่สามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้อีกแล้วนั่นเองครับแล้วเราคิดดู ถามจริงถ้าเกิดว่ามึงจะเอากาเวนมาใช้กับ C2 3 ดาวเนี่ยสู้เอากาเวนไปใช้กับ C2 4 ดาวที่มาพร้อมกันเลยจะไม่ดีกว่าเหรอใช่ป่ะ มันจะมีปัญหาในจุดนี้เกิดขึ้นมานี่แหละครับเลยกลายเป็นว่า C2 3 ดาวตัวนี้เนี่ยใช้งานหุ่นตัวเองไม่ได้จริงๆเว้ยต้องไปใช้งานหุ่นตัวอื่นที่ไม่ใช่หุ่นตัวเองครับทำให้ skill เนี่ยก็จะกลายเป็น skill level 4กับ skill level 1กันไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตรอหุ่น C2 อีก 2 ตัวก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับเพราะในเนื้อเรื่อง anime เนี่ย C2 จะขับหุ่นอีก 2 ตัวใช่ป่ะตัวที่ 2 ก็คืออะไรนะจิกิซัง ไอตัวนั้นเนี่ยมี teaser ออกมาแล้วนะครับในฝั่งของญี่ปุ่นเว้ยส่วน global ก็ต้องรอไปยาวๆเลยอีกตัวก็จะเป็นแลนสล็อตฟอนเทียตัวสีชมพูถ้าเกิดว่า 2 ตัวนั้นเนี่ยเข้าเกมฝั่งญี่ปุ่นแล้วน่าจะใช้งานกับ C2 3 ดาวตัวนี้ได้ดีกว่าที่จะขับกาเวนนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเราเอากาเวนมาใช้งานกับ 3 ดาวจริงๆเนี่ยตัว gameplay มันก็จะมีเงื่อนไขในการเล่นเลย 2 อย่างอย่างแรกเลยอ่ะต้องมี healer เว้ยต้องมี healer มาทำการ heal ให้ในตอนที่กาเวนกดถ้าไม่ตายครับอย่างที่ 2 เลยก็คือถ้าใช้กาเวนจริงก็ต้องห้ามกดใช้ถ้าไม่ตายแล้วถ้าเกิดไม่กดถ้าไม่ตายเนี่ยจะใช้งาน damage การโจมตีที่เฟื่องฟูนี้ได้ยังไงกันฟะมันก็จะกลายเป็นว่าเสียของไปอีกในระดับหนึ่งเลยครับเอามายืน field ยาวๆโดยที่ไม่กดถ้าไม่ตายเลยเนี่ยมันก็อันตรายเกินเหตุไปถ้าเกิดว่าใช้ถ้าไม่ตายได้มันก็ดีกว่าไง damage มันสูงอยู่แล้ว skill มันก็ buff damage การโจมตีขึ้นมาแต่แค่ถ้าไม่ตายไม่ต้องการ healer เลยทำให้ C2 เนี่ยอย่าใช้งานหุ่นส่วนตัวเลยน่าจะดีกว่านะครับวงเล็บว่า C2 3 ดาวตัวเนี้ยนะถ้าเป็น C2 4 ดาวที่มี skill heal ของตัวเองอยู่แล้วอ่ะมันเหมาะก็คือตัว C2 ที่มากับกาเวนกับ C2 อีกตัวก็จะเป็น C2 ที่อยู่ในหน้าปกของพี่เป็นประจำนั่นเองครับไอ้2ตัวเนี้ยมัน heal ตัวเองได้มันก็เลยใช้งานกาเวนได้ดีกว่าเราก็มาดู gameplay ของ C2 กันเลยก็แล้วกันด่านของพี่จะใช้แบบเดียวของคาเรนนะครับจะได้เปรียบเทียบกันไปด้วยเลยเนาะโอเคเราจะเห็นว่าของพี่จะมีการนำกาเวนหุ่นส่วนตัวมาใช้งานนะครับแน่นอนอยู่แล้วว่าหุ่นส่วนตัวเราอธิบายไปแล้วว่ามันลดเลือดตัวเอง 3,000 นะครับถือว่าเป็นการโชว์จุดอ่อนไปด้วยเลยเนาะมันลดเลือด 3,000 นะครับตัวละครมีเลือดอยู่ที่ 4,700 เว้ยทำให้กดถ้าไม่ตายได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเราจะเห็นว่า skill ที่ 2ทำงานแล้วเนาะก็ skill จะบวกขึ้นมาอีก1เนาะ skill ที่ 2 นั้นจะเพิ่มการบล็อกขึ้นมา 2 ทำให้ตัวละครนั้นสามารถที่จะบล็อกได้ 4 ครับ เทียบเท่าได้กับพวกสายแท้งจริงๆเลย ตัวละครตัวเนี้ยมันคือสายแท้งที่มี damage ด้วยไง ในขณะที่ตัวของคาเรนเนี่ยมันคือ damage อย่างเดียวไม่ได้เป็นแท้งครับ โอเคเนาะเราก็วางตัวละครลงไปเลย
相手の出方を見る。
ううん、ごめんね。足を引っ張っちゃって。
仕方ない。気を抜くな。次だ。
一時撤退して体勢を立て直します。
ตอนนี้ skill ที่ 1 จะยังไม่ทำงานนะครับ ก็คือเพิ่ม damage การโจมตีขึ้นมา 40% เป็นระยะเวลา 20 วินาทีเนาะ จะยังไม่ทำงาน damage ตอนนี้ก็เลยจะอยู่ที่ 1,807 เหมือนเดิม skill คือต้องถูกโจมตีแล้วก็โจมตีศัตรูไปก่อน ตัวของ skill ถึงจะทำงานได้
少し本
โอเค skill ทำงานแล้วนะครับ เพิ่ม damage การโจมตีขึ้นมาเป็น stack ที่ 1 เนาะ damage จะกลายเป็น 2,592 เอ้ยไม่ใช่ 29 <laughs> เลขสลับกัน
気を抜くな。次だ。少し本気。
โอเค ตอนนี้ก็จะเป็น stack ที่ 2 แล้ว 3,252 นะครับ ตัวละครก็จะตายห่าไปแล้วเนี่ย เลยจำเป็นจะต้องมี healer มาด้วยไง
集中できるかしら。
เนี่ยให้ healer มา heal ให้
少し本気を。
โอเค skill เข้าสู่ stack ที่ 3 นะครับ 3,614
少し本気。
ก็ stack รวมกันแล้วตอนนี้ก็คือ 1 2 3 4 stack นะครับ 3,614 เหมือนเดิมก็อย่างที่ว่าแหละนะว่าการทำ stack รวมเนี่ยมันได้สูงสุดเพียงแค่ 3 stack เท่านั้น 3,614 คือสูงสุดแล้ว ก้าวไปตัวนี้พี่อัพสุดแล้วด้วยนะครับ เหลือแค่ตัวละครนี่แหละ ถึงตัวละครจะอัพสุดแล้วอ่ะ damage มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอก แปลว่านี่เป็น damage ตายตัวเลยของ C2 ตัวนี้แล้ว ต่อมาคือถ้าไม่ตาย เนี่ยพอมี healer แล้วก็ใช้ให้ไม่ตายได้แบบสบายๆแล้ว
寝てよ。少し本気を出してみる。
Damage แรงเวอร์ ดอกเดียว 50,000 เน้นๆเลย <laughs> แรงดีไหมแรงดีถ้าหุ่นตัวเองด้วย damage มันก็แรงอยู่แล้วแถม stack ครบด้วย damage มันก็ต้องแรงครับ แต่อย่างว่าจุดอ่อนของตัวเธอก็คือต้องมี healer ไงไม่มี healer คิดว่าจะกดไม้ตายได้อีกไหมล่ะกดได้แค่ครั้งเดียวอ่ะจบข่าวใช้ไม่ได้อีกแล้วเลยต้องมี healer มาเผื่อไว้จริงๆหรือไม่ก็เอาหุ่นตัวอื่นซะแต่หุ่นตัวอื่น damage อาจจะไม่แรงเท่าตัวนี้ก็ได้ อย่างว่ารอดีกว่ารอ C2 หุ่นตัวอื่น
少し本気を出してみるわ。
มารวมตัวกันอีกแล้วกดไม้ตายไป3ตัว เฮ้ยจะว่าไปดอกแรกมาโดนกี่ตัววะเนี่ย <laughs> อันนี้3ตัวก็ปาไปแสนแล้วนะ เนี่ยพอมี healer ก็ชิวๆเลยครับ <laughs> ตีแรงบวก damage เฟื่องฟูโคตรๆ3ตัวอีกแล้ว90,000อ๋อที่ damage มันลงเพราะว่า stack เราหายแล้วนี่เอง <laughs> ยังว่าอยู่ทำไม damage ไม่แรงขึ้น stack หมดแล้วปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนให้โดนตีไปก่อน
出してやろう。
お相手します。やれるはずです。ええ、一度下がります。
少し本気を出してやろう。少し本気を出してやろう。
โอเค ตอนนี้ก็1 stack 2 stack อยู่เหมือนเดิม ปล่อยยาวแล้ว ตัวละครปล่อยยาวแล้ว ชิลแล้ว <laughs> มี healer ที่คือเกิดเลยอ่ะ
少し本気を出してやろう。
私の攻撃、止める。この力でお守りします。
少し本気を出してやろう。少し本気を出してやろう。
Stack 1 2ไม่ใช่3วะ <laughs> ถ้า3กะว่าจะกดไม้ตายใส่ศัตรูดูว่ามันจะโดนไปกี่ดอกอะไรเงี้ย
少し本気を出してやろう。少し本気を出してやろう。
โอเค ตอนนี้ stack คือ1 2 3กดไม้ตายเลยนะ ไม่ตายไม่ได้เลือดน้อย <laughs> โอเคเลือดถึงขั้นละ ต้องมี healer ศัตรู3ตัวบวก3 stack เฟื่องฟูสุดๆ <laughs> แหมขึ้นไปเลย
よくやってくれました。一時撤退して体勢を立て直します。
ありがとう。助かった。
援護します。
อ่ะผ่าน ผ่านไปตัวหนึ่ง วางเช้าไปด้วยแหละ gameplay ของ C2 ก็ตามนี้แหละนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการใช้งานหุ่นส่วนตัวอย่างกาเวนเนี่ยมีจุดอ่อนในเรื่องถ้าไม่ตายจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานก็ต้องมีการนำตัวของ healer มาเผื่อไว้ด้วย แต่ว่าข้อตอบแทนก็คือ damage ตัวละครนั้นมันเฟื่องฟูเอามากๆเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานกาเวนใช้หุ่นตัวอื่น damage มันก็จะตกลงมาครับแต่ว่ามันจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการกดไม้ตายไง แตกต่างกันในจุดนี้นะครับ C2 ตัวนี้เป็นประเภท damage ที่สามารถบล็อกได้ ในขณะที่ตัวบล็อกจริงๆอ่ะ ไอตัวบล็อกจริงๆ มันจะมี damage น้อยใช่ปะล่ะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นบล็อกและ damage เยอะไง ตามนั้นแหละครับ โอเค ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。